สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนอง เป็นองค์กรหลักด้านการบริหารจัดการระบบสุขภาพ เพื่อประชาชนจังหวัดระนอง มีสุขภาวะที่ดี ภายใต้การนำองค์กรของนายแพทย์นรเทพอัศวพัชระ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มุ่งมั่นเดินหน้าเชิงรุก ขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงสาธารณสุขให้บรรลุเป้าหมาย ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน ผ่านกลยุทธ์แก้ปัญหา วางรากฐาน สร้างเศรษฐกิจ ดำเนินงานบรรลุผลสำเร็จดังนี้ โครงการพระราชดำริและโครงการเฉลิมพระเกียรติ โครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ บริการผ่านเกณฑ์ทั้ง หก ด้าน เปิดโฮมวอร์ดในเรือนจำจังหวัดระนอง จัดบริการตรวจรักษาโรค โดยใช้ระบบ telemedicine ตรวจคัดกรองวัณโรคเชิงรุกในเรือนจำ ให้บริการทันตกรรมเชิงรุก ให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพจิต จัดระบบเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค และอนามัยสิ่งแวดล้อมในเรือนจำได้มาตรฐาน โครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด จัดกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงพยาบาลกระบุรี จังหวัดระนอง เปิดให้บริการ ยี่สิบเอ็ด คลินิกบริการ มีผู้รับบริการทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก ราย หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดระนอง ให้บริการประชาชนด้านการแพทย์และสาธารณสุข และช่วยเหลือด้านสังคมสงเคราะห์ในพื้นที่ทุรกันดารจำนวน สิบเจ็ด ครั้ง มีผู้รับบริการทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ราย จัดบริการใส่ฟันเทียมและรากฟันเทียมพระราชทาน ใส่ฟันเทียมสำหรับผู้สูงอายุ สองร้อยห้า ราย และรากฟันเทียม เก้า ราย บรรลุตามเป้าหมาย การพัฒนางานสุขภาพจิตและยาเสพติดเกิดผลลัพธ์ดังนี้ โรงพยาบาลทุกแห่งผ่านการรับรองคุณภาพสถานพยาบาลยาเสพติดจัดตั้งหอผู้ป่วยรุ่งอรุณผู้ป่วยจิตเวชยาเสพติดโรงพยาบาลระนอง จัดตั้งมินิธัญลักษณ์โรงพยาบาลกระบุรี มีหน่วยงานจิตเวชและยาเสพติดในโรงพยาบาลชนทุกแห่ง ดำเนินการ ซี บี ที เอ็กซ์ ชุมชนล้อมรักในพื้นที่ตำบลงาวจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง ราย งานมะเร็งครบวงจร จังหวัดระนอง มีทีม Cancer Warrior ให้บริการ ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก เอช พี วี ครอบคลุม หกพันหกร้อยยี่สิบสาม โดส คัดกรองมะเร็งปากมดลูก สามพันสองร้อยสิบหก ราย ร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดหกสาม คัดกรองมะเร็งเต้านม สองหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ราย ร้อยละ แปดสิบสองจุดสี่แปด คัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง สองพันเก้าร้อยยี่สิบหก ราย ร้อยละร้อย คัดกรองไวรัสตับอักเสบ เอช พี วี จำนวน ห้าพันสามร้อยสาม ราย ผลปกติ ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ เอช ซี วี จำนวน หกพันเจ็ดร้อยสิบสาม ราย ผลปกติ ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งหก การสร้างขวัญและกำลังใจบุคลากร โรงพยาบาลทุกแห่งมีแคร์ดีพลัสทีมให้บริการ นโยบายบรรจุพยาบาลวิชาชีพ สามพัน ตำแหน่ง จังหวัดระนอง สิบสี่ ตำแหน่ง และกำหนดตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ สามสิบเก้า ตำแหน่ง ดำเนินการเรียบร้อยการพัฒนาระบบแพทย์ปฐมภูมิ เพิ่มการเข้าถึงบริการ ลดค่าใช้จ่าย และลดการแออัด ทุกครอบครัวมีหมอประจำบ้าน สาม คน ครอบคลุมทุกครัวเรือน หน่วยบริการปฐมภูมิ ขึ้นทะเบียนแล้ว สิบสี่ แห่ง และใช้แอป สอนอบัดดี้ทุกแห่ง อสม ใช้แอปสมาร์ท อสม สอง พันเก้าร้อยสี่สิบสาม ราย ครอบคลุมทุกพื้นที่ มีการขับเคลื่อนอำเภอสุขภาพดี ครอบคลุมทุกอำเภอ พัฒนาระบบการแพทย์ทางไกล telemedicine ครอบคลุมพื้นที่เกาะและพื้นที่ห่างไกล ร้านขายยาใกล้บ้านรับยาได้สองแห่ง คือร้านเจรัสเภสัชกร และร้านยาดีฟาร์มัส ร้านยาสมัครเข้าร่วมหมอพร้อมสเตชัน สิบสอง แห่ง เพื่อรองรับนโยบายบัตรประชาชนใบเดียว การพัฒนางานสาธารณสุขชายแดนและพื้นที่เฉพาะ แต่งตั้งคำสั่งคณะกรรมการและคณะทำงาน พร้อมจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ทางการแพทย์และสาธารณสุขชายแดน และสาธารณสุขทางทะเลจังหวัดระนอง ณ โรงพยาบาลระนอง จัดทำหลักสูตรการฝึกอบรม และขับเคลื่อนการดำเนินงาน ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ร่วมกับศูนย์เรียนรู้เกาะยาว จังหวัดพังงา และศูนย์เรียนรู้เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูล จัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรระบาดวิทยาสำหรับเจ้าหน้าที่ในหน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อ ซี ดี ซี ยู ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามสิบสี่ คน พัฒนาครูฝึกอาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าว จังหวัดระนอง ครูขอ จำนวน สิบหก คน พัฒนาอสตจำนวน แปดสิบหก คน และอสตน้อย จำนวน หกสิบ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน บริหารจัดการระบบ อี โอ ซี แต่งตั้งคณะทำงานตามระบบบัญชาการเหตุการณ์ ภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขทุกโรคและภัยสุขภาพ ภายใต้ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข และจัดทำผังโครงสร้างระบบบัญชาการเหตุการณ์ พัฒนาระบบการลงทะเบียน และการเบิกจ่ายสำหรับบุคคลที่มีปัญหาสถานะและสิทธิและบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทย โรงพยาบาลส่งข้อมูลผ่านระบบ เอฟ ดี เอช ร้อยละร้อย ระบบหินร้อยละร้อย การพัฒนาสถานชีวาภิบาล เพื่อดูแลระบบสุขภาพผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี จัดตั้งศูนย์ชีวาภิบาลในโรงพยาบาลทุกแห่ง จัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลหนึ่งแห่ง ณ วัดสุวรรณคีรีวิหาร โรงพยาบาลทุกแห่งมีคลินิกผู้สูงอายุผ่านเกณฑ์มาตรฐาน มีกองทุน Long Term Care ครอบคลุมทุกพื้นที่ มี home ward ในโรงพยาบาลระนอง โรงพยาบาลกระบุรี และเรือนจำจังหวัดระนอง ผลการดำเนินงานดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย Advanced Care Planning ร้อยละ แปดสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ การเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพโดยพัฒนารพชแม่ข่าย กำหนดเป้าหมายพัฒนาโรงพยาบาลกระบุรีให้มีความสามารถในการวินิจฉัย ซี ที สแกน และ เอ็ม อาร์ ไอ ในอนาคต โรงพยาบาลสุขสำราญจัดบริการ Mobile Stroke Unit ให้บริการผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง อำเภอสุขสำราญ อำเภอกะเปอร์ และอำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา เพิ่มการเข้าถึงบริการ Hemodialysis โดยศูนย์ฟอกไตเอกชน พื้นที่อำเภอกระบุรี การพัฒนาดิจิตอลสุขภาพ โครงการยกระดับ สามสิบ บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว จังหวัดระนอง kick off เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมกรมสมโรงพยาบาลระนอง เพื่อให้ประชาชนเข้ารับบริการสุขภาพได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ลดแออัด ลดรอคอย ลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว เชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพจากหน่วยบริการทุกระดับ นำเทคโนโลยีดิจิตอลมาประยุกต์ใช้ จัดระบบบริการสุขภาพอย่างทั่วถึง พัฒนาโรงพยาบาลอัจฉริยะ Smart Hospital ทั้ง ห้า แห่ง ผ่านระดับเพชรสองแห่ง คือโรงพยาบาลระนอง และโรงพยาบาลสุขสำราญ โรงพยาบาลระนอง และโรงพยาบาลสุขสำราญ ติดตั้ง ไอ พี ดี Paperless เรียบร้อยแล้ว ส่วนอีก สาม โรงพยาบาลติดตั้งเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงพยาบาลส่งข้อมูล พี เอส อาร์ ร้อยละร้อย ประชาชนลงทะเบียนดิจิตอล ดี ไอ ดี ร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหกสาม หน่วยบริการใช้ระบบ ดี เอ็ม เอส Telemedicine ให้บริการทั้งสิ้นจำนวน ห้าพั พันแปดร้อยหกสิบสี่ ครั้ง การส่งเสริมการมีบุตร โรงพยาบาลทุกแห่งมีคลินิกส่งเสริมการมีบุตรและคัดกรองโรคหายากในทารกแรกเกิด ยี่สิบสี่ โรค การพัฒนางานเศรษฐกิจสุขภาพเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจังหวัดระนอง การดำเนินงานรับรอง Wellness Center ทั้ง ห้า ประเภท ผ่านการประเมินมาตรฐาน สี่สิบแปด แห่ง ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ได้รับการส่งเสริมและได้รับอนุญาต ยี่สิบสอง รายการ ชุมชนบ้านพอลัง อำเภอเมืองระนอง เป็น Healthy City Model Blue Zone ระนองเมืองสุขภาพดี วิถีชุมชนคนอายุยืน พัฒนาสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ ได้รับรางวัลนวดไทยพรีเมียม และไทย World Class Spa สองแห่ง คือ เก้าสิบห้า นวดเพื่อสุขภาพ และน้ำนองฮอสปา สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจังหวัดระนองมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท การพัฒนางานนักท่องเที่ยวปลอดภัย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวมีความปลอดภัย โดยการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉิน ทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ ทางบกมีการอบรมทีมกู้ชีพ กู้ภัย อบรม ซี พี อาร์ การใช้เครื่อง เอ อี ดี สำหรับประชาชน นักเรียน อสม และเจ้าหน้าที่อุทยาน จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบแปด คน และติดตั้งเครื่อง Public อี เอ ดี หกสิบ จุด ทางน้ำ มีการพัฒนางานสาธารณสุขทางทะเล Safety Beach Safety Trip อบรมอาสาสมัครทางทะเล ห้า รุ่น จำนวน สองร้อยยี่สิบห้า คน อบรมเชิงตรวจการจัดทำ mapping จุดเสี่ยง Safety Beach เพื่อรองรับชายหาดปลอดภัย ณ อุทยานแห่งชาติแหลมสนบางเบน จำนวน สี่สิบ คน โรงพยาบาลระนอง มีเครื่องออกซิเจนความกดบรรยากาศสูง Hyperbaric Oxygen Therapy รักษาโรคน้ำหนีบจากการดำน้ำลึกทางอากาศ พัฒนาระบบการส่งต่อระบบ Sky Doctor ห้า อำเภอ สิบห้า จุด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการส่งผู้ป่วยจำนวน ห้า ราย ส่งต่อโรงพยาบาลตรัง สาม ราย ส่งต่อโรงพยาบาลสงขลานครินทร์จำนวน สอง ราย ก่อสร้างลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ณ รพสตเกาะพะยาม ดำเนินงาน Street Food Good Health จำนวน สี่ แห่งโครงการเฉพาะกิจที่ดูแลระบบสุขภาพประชาชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ โครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด มีกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงพยาบาลกระบุรี จังหวัดระนอง เปิดให้บริการ ยี่สิบเอ็ด คลินิกบริการ มีผู้รับบริการทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก ราย โครงการออกหน่วยแพทย์และทันตกรรมเคลื่อนที่จังหวัดระนอง ร่วมกับมูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตกรรมเคลื่อนที่ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง เพื่อเป็นสาธารณกุศล โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนจังหวัดระนอง โดยให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยโรคทั่วไป ผู้ป่วยทันตกรรม ผู้ป่วยแพทย์ทางเลือก การทดสอบการมองเห็น และแจกแว่นสายตายาว จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด ราย พร้อมมอบวีลแชร์สำหรับผู้พิการ สิบห้า ราย และทุนการศึกษานักเรียน สิบสอง ทุน โครงการฝึกอบรมการช่วยเหลือขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อฝึกอบรมการช่วยเหลือชีวิตขั้นพื้นฐานให้กับประชาชนทุกจังหวัดทั่วประเทศเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายเป็นพระราชกุศล และเพื่อให้ประชาชนคนไทยสามารถทำการช่วยเหลือชีวิตขั้นพื้นฐานอย่างมีทักษะถูกต้องตามมาตรฐานและมีประสิทธิภาพ โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองได้จัดอบรมให้กับประชาชนจังหวัดระนองในทุกพื้นที่ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สอง พันสามร้อยยี่สิบแปด ราย โครงการอสมทั่วไทย ร่วมใจปักหมุดผ่านแอปพ้นภัย เพื่อกลุ่มเปราะบาง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้การช่วยเหลือดูแล และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนกลุ่มเปราะบาง ให้เข้าถึงบริการด้านการแพทย์ การสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนอง และชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ได้ร่วมกิจกรรมคิกออฟ โดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ จังหวัดนนทบุรี เพื่อร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดระนอง ปัจจุบันจำนวนการแจ้งตำแหน่งพิกัดข้อมูลกลุ่มเปราะบาง โดยอสมทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบหก ราย สรุปผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามประเด็นการตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติกระทรวงสาธารณสุขประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้าสิบแปด ตัวชี้วัดผ่านเกณฑ์ ห้าสิบสาม ตัวชี้วัดคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสามแปด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุขทุกระดับในการส่งเสริมสุขภาพควบคุมป้องกันโรครักษาพยาบาลฟื้นฟูสภาพคุ้มครองผู้บริโภคและการแก้ไขปัญหาด้านสาธารณสุขในพื้นที่จำนวน สองร้อยห้าสิบห้า โครงการเป็นเงินทั้งสิ้น สิบสี่ล้านเก้าแสนห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท สี่ สตางค์ รางวัลความภาคภูมิใจของหน่วยงาน รางวัลความภาคภูมิใจระดับบุคคล คณะผู้บริหารและบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทุกหน่วยงานในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองจะมุ่งมั่นพัฒนาระบบบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขในทุกมิติให้มีคุณภาพได้มาตรฐานเพื่อดูแลระบบสุขภาพประชาชนจังหวัดระนองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างต่อเนื่องตลอดไป